คือเรื่องน้องแตงโมเนี่ยที่พี่เขาไม่ได้มาพี่ไม่ได้ฝันถึงน้องนะครับแต่มีคนคนหนึ่งซึ่งเขาได้อภิญญาเนี่ย เขาหมายถึงว่า วันหนึ่งเขานั่งอยู่แล้วเขาดูแต่ข่าวแตงโมเขาก็สงสารแตงโมแต่จิตเขาเนี่ยเหมือนถึงแม้มีอภิญญาจิตเขาเนี่ยหมายถึง ไปถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ทีนี้ก็มีเสียงน้องแตงโมเนี่ยบอกว่าหนาว สองครั้งสองคราวที่น้องบอกว่าหนาวแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเสียงผู้หญิงคุ้นๆเขาก็อยากจะรู้ว่าอยากจะให้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร เขาก็เลยมองลึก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 เข้าไปจนถึงว่าใช่น้องแตงโมเป็นเสียงน้องแตงโมบอกว่าหนาวและหิวด้วย เขาก็เลยโทรมาบอกตัวพี่ว่า ให้เอาผ้าห่มเสื้อผ้าน้อง ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วให้เอาไปทำให้น้อง
ค่ะ
น้องบอกว่าน้องหนาวและหิวแล้วเอากับข้าวไปด้วย พี่ตอนแรกก็50-50เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ก็ถ้าเกิดทำให้น้องก็ไม่เห็นเป็นไรระหว่างที่พี่ซื้อกับพวกกับข้าวไปเนี่ย พี่ คนอื่นยังไม่รู้ว่าพี่ซื้ออะไรบ้างเพราะพี่เป็นคนซื้อคนเดียวกำลังจะเอา กับข้าวเนี่ย
อืม
เอาใส่จานเพื่อจะไปถวายไปดึงถึงน้องแตงโม สักพักหนึ่งน้องผู้หญิงคนนี้โทรมาอีก โทรมาบอกว่า พี่ไทด์น้องดีใจมากเลย น้องบอกว่าเนี่ยพี่ไทด์ซื้อขนมจีนมาให้เขา
อืม
จริงหรือเปล่าพี่ พี่ขนลุกทั้งตัวเลยวุบขึ้นมา เฮ้ย แล้วพี่ซื้อขนมจีนให้น้องมีทั้งน้ำยาป่าน้ำยากะทิ ซื้อขนมจีนให้น้องจริงๆคือพี่ยังไม่ได้แกะกับข้าวเลย แต่เขาบอกว่าเนี่ยน้องแตงโมดีใจมากว่าเขาจะได้กินขนมจีนจากพี่ไทด์ พี่ไทด์ซื้อขนมจีน
อืม
เขาถึงโทรมาถามว่าพี่ซื้อขนมจีนหรือเปล่าทำให้พี่รู้สึกว่าเฮ้ย พี่ต้องเชื่อแล้วล่ะ
ค่ะ
สิ่งที่เขาพูดมา จุดนี้พี่ทำให้พี่เชื่อ 100%
ค่ะ
แต่นี้พี่ยังก้ำกึ่งเอ้ย จะมาไม้ไหนจะอะไรยัง เขาสื่อกันได้
อืม
แล้วเขาก็มีการสื่อกันมาตลอดแต่เขาพูดไม่ได้มันเป็นกฎของเขาเขาบอก พูดบอกไม่ได้แต่เขารับรู้ได้รับรู้เรื่องราวต่างๆที่เขาสื่อกับน้องได้ แต่ไม่สามารถที่จะพูดได้เป็นกฎและเป็นบาป ของตัวน้องด้วยแล้วทีนี้ไอ้ที่พี่บนเอาไว้จะวิ่ง100 รอบให้น้องที่ว่าเจอน้องขึ้นมา
อืม
พี่บนไว้ที่วัดแดงธรรมชาติเนี่ยวัดนาคปกเนี่ย
ค่ะ อา
ท่านก็สื่อมา บอกว่า อย่าให้พี่วิ่งไม่ให้พี่วิ่งไม่ให้พี่แก้บนด้วยการวิ่งน้องขอให้พี่ทำบุญให้น้อง10 โลง ดวงวิญญาณเนี่ยรายรอบตัวน้องเลยในน้ำเนี่ย ที่เขายังไม่ไปผุดมาเกิดยังไม่มีโลงใส่ร่างอะไรเขาเลยขอให้พี่ทำบุญให้น้องจะเขียนชื่อน้องแตงโมชื่อจริงนามสกุลจริง
ค่ะ
ทำบุญ10 โลงให้น้อง
อื
โดยที่ไม่ต้องไปแก้บนการวิ่งโดยเขาบอกว่าเขาคุยกับน้องตลอดแต่เขาไม่เขายับกำชับพี่เลยว่าเขาพูดไม่ได้
อืม
เขาพูดไม่ได้แต่ถ้าเกิด พญานาคราช
อืม
อนุญาตเป็นบางเรื่องที่เขาสามารถที่จะพูดบอกพี่ได้และเขาจะบอก
อืมอืม อ๋อเขาเป็นสื่อจากพญานาค
แค่นั้นเอง ใช่ใช่แล้วเขาจะบอกเพราะว่าพญานาคตรงนั้นนะเขาบอกว่าเป็นคนดูแลยะน่านน้ำ แม่น้ำเจ้าพระยาแถบนั้นเลย
เวิร์กนั้น
ใช่เวิร์กนั้นเลยดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณเนี่ยเขาเห็นหมด
อืม
ใครอะไรยังไงเขาเห็นหมด